แรนดอมลึกๆในใจเขา กด 5 ปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแผนด้วย เขานะเป็นคนที่เก็บซ่อนความรู้สึกเก่ง ไม่ค่อยที่จะแสดงออกไม่เลยดีกว่านะคะ แล้วก็ในหัวเนี่ยคิดแต่เรื่องภาระการงานเต็มหัวกระบาลไปหมดเลยนะ เขารู้ว่าการที่เขาอะทำสันดานแบบเนี้ยคือเข้าเข้าออกออกในความสัมพันธ์ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย ดูเหมือนเข้ามาหลอกๆ เข้ามาไม่จริงจังไม่จริงใจ มันทำให้คุณอะรู้สึกว่าคุณเป็นเสมือนของตายหรือเปล่า นั่นก็คือลึกๆแล้วเขาก็นึกเหมือนกันว่าการกระทำของเขาแบบเนี้ยเป็นใครใครก็คิด แต่ด้วยตัวเขาอะมองว่าคุณก็คงจะเข้าใจอะไรได้หลายอย่างกับการกระทำของเขา ที่มามาหายหาย เข้าใจว่าตัวเขายังไม่พร้อม ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะเนื่องจากเขายังตามหามอเตอร์ไซค์ไม่เจอ โอ้ยไม่ใช่ เขายังตามหาความหวังความฝันของเขาหรือสิ่งที่เขาตั้งใจอะยังไม่เสร็จสิ้น หรือภาระหน้าที่การงานของเขา มันยังไม่ได้ถึงจุดที่เอื้ออำนวยได้ที่เขาจะมาทำอะไรได้ตามอำเภอใจแบบนั้น ด้วยที่ว่าเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่าจะเข้าใจโลกได้เยอะ แล้วก็เข้าใจในความหมายของชีวิตว่าบางครั้ง ถ้ายังไม่ถึงเวลาก็คงจะต้องรักตัวเอง ใช้ความสุขได้ในชีวิตของตัวเอง ในรูปแบบที่อยู่คนเดียวก็มีความสุขได้ เพราะคุณมีพลังงานที่ดี ซึ่งเขาสามารถรับรู้ได้เสมอถึงความรู้สึกของคุณ เมื่อมีเวลาว่างเขานึกถึงคุณเสมอนะ นึกถึงคำพูด นึกถึงรอยยิ้ม การกระทำหลายอย่าง ลึกๆในใจเขา เขารักคุณนะ ใส่เสื้อดำ มีความทุกข์อยู่ในใจ มีดอกไม้แดง เขาเป็นเงาะ ไม่ใช่ เขาก็อยากที่จะมีความรัก ซึ่งอยากที่จะมอบให้กับคุณนั่นแหละ รอเพียงโอกาส โชคชะตาและวาสนา จะให้ความยุติธรรมกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ทั้งคุณและเขา